นี่ท่านอ๋อ ท่านโคก คุณเกียะ อันนู้นภรรยาคุณอ๋อ
โอ้แม่มีแต่แมลงเต็มรถเลยวะ
ของมึงน้อยสุดแล้วอ๋อ
เปิดคลิปกันนี่
อ่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับคอนเทนต์เราจะพากันเที่ยว ลาวใต้นะทุกคน นี่ครับแก๊งของเรานะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ลาวใต้นะครับทริปนี้นะครับจะเป็นทริปการเดินทางนะทุกคนเป็นแผนเที่ยวนะครับในสถานที่ต่างๆนะทุกคนแล้วก็เส้นทางนะครับสำหรับการเดินทางนะทุกคน จะด้วยรถบิ๊กไบค์ก็ได้นะครับหรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะทุกคนหรือออฟโรดก็ได้นะครับแต่แนะนำนะครับให้เอารถลุยๆหน่อยนะครับเป็น adventure นะครับทุกคนเพราะว่าถนนหนทางบ้านของเขานะครับไม่เหมือนบ้านของเรานะทุกคนขับค่อนข้างลำบากนะครับหลุมค่อนข้างเยอะนะครับทุกท่าน ไปดูกันเลยนะทุกคนว่าเราจะไปไหนกันบ้างนะครับ เส้นทางแรกที่เราจะพาไปนะครับจะเป็นวัดภูสะเหล่านะครับทุกท่าน เข้ามาจากลาวใต้ปุ๊บนะครับนี่ครับมาแวะวัดนี้เลยนะทุกคนนะฮะ นักท่องเที่ยวหลายๆท่านนะครับนิยมมาถ่ายรูปที่นี่นะครับผม
ไปเที่ยวอ่ะ ง่วงมาก
เส้นทางขับขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับขับค่อนข้างมันเหมือนกันนะทุกคนใครเอานะครับรถมอเตอร์ไซค์มาหรือบิ๊กไบค์นะครับ เสพบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับด้านบนสวยมากๆเลยนะครับทุกท่าน ถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่แรกนะทุกคนแวะเติมพลังกันหน่อยนึงนะฮะ นี่ครับ location ที่ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับผม บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากเราที่นั่งพักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะหาโรงแรมนอนกันแล้วนะทุกคนโรงแรมนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับเพียง 150,000 กีบเท่านั้นนะครับตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ250 บาทเท่านั้นเองนะทุกคนผมก็จะปักหมุดไว้ให้นะครับประมาณนี้นะฮะ
หรือแอร์
ตลาดแอร์
ไม่รู้
ไม่แอร์
ได้จ่ายตังค์ ธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดานี่ก็เย็นแล้วเนี่ย
ธรรมดาก็ไม่พัดลมก็ไม่มีนะ เที่ยวกินดีกว่า
ห้องเท่าไหร่นะพี่
150,000ครับ
ห้องละ150,000
จิ๊บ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  เสร็จตกลงไง
ทำบุญทำกุศล อันนี้เรามากันที่น้ำตกอะไรพี่ พี่แต้วน้ำตกอะไรจ๊ะ
มันจะหมดสักที
ตาด เยือง
อันนี้ก็เป็นจุดที่2นะครับที่เราแวะเที่ยวนะครับน้ำตกตาดเยืองนะครับห่างจากหอพักไม่ไกลมากนะครับเพียง10 กิโลเท่านั้นนะฮะ
กว่าจะออกจากปากได้
นึกไม่ออกมาที่ไหน
มีหมูกระทะด้วย
นี่นะครับเขาก็มีเสื้อผ้าขายด้วยนะทุกคน เป็นน้ำตกนะฮะ น้ำตกอะไรครับเนี่ย
น้ำตกอะไรไม่รู้ถามพี่ใจอีกรอบ น้ำตกสวยมาก สวยมากแต่ไม่กล้าลงไปดูตรงนู้น ว้าว ว้าว มองจากด้านบนนู้นสวยมากมองลงมา
นี่ครับเรากำลังลงไปดูน้ำตกข้างล่างกันนะฮะ ค่อนข้างอันตรายอยู่นะฮะ
ระวังนะ
นี่ครับวิวน้ำตกครับ
นี่โทรศัพท์เขาอยู่ที่เดิมใช่ปะ
วิวน้ำตกครับสวยมากๆเลยนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศน้ำตกให้ดูนะครับทุกท่าน แบบ มาเห็นกับตานี่ Amazing สุดๆเลยนะครับ <laughs> คลิปของผมนะครับไม่ค่อยได้พูดในกล้องเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องเอามา บรรยายปรุงแต่งกันอีกทีนะทุกคนเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมนะครับผม ไปกันต่อครับ
ฝังรีสอร์ท
นี่คือธรรมชาตินะครับ ที่เรากำลังจะเดินไปเป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกอะไรฮะ อันนี้คือตาดฟาร์มลิสวดนะฮะ ลิสวดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ชื่อว่าน้ำตกตาดฟาร์มนะครับห่างจากตาดเยืองไม่เยอะนะทุกคนเพียง 3.6 กิโลเท่านั้นนะครับ ถึง zipline แต่ใจไม่นิ่งพอ
กลัว ไปซิปไลน์ซิปจะแตกเลย
ถ้าเกิดฉี่แตกไปด้วยทำไง
อะไร วิ่ง zipline แต่ใจไม่นิ่งพอ ไปป่ะเธอ ไปป่ะ
ไปเธอไปเลยเดี๋ยวนั่งรอ
ไปป่ะ เล่นหัวใจวายตายพอดี
น็อก พวกเราอะน็อกอยู่กลางตรงนี้แหละปึ๊บปุ๊บน็อกเลยไหลไปเองแล้วไม่รู้ตัวแล้วกลับยังไงไปยังไง
หลังจากที่เราแวะนะครับน้ำตกใกล้ที่พักนะครับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะไปที่น้ำตกตาดแซพะนะครับโอ้โหใช้เส้นทางนะครับทุกคนในการเดินทางนะครับค่อนข้างยากลำบากน่าดูนะทุกคนมีแต่ฝุ่นมีแต่หินนะทุกคนสำหรับท่านใดนะครับที่จะมาเส้นทางนี้นะทุกคนศึกษาการเดินทางดีๆนะครับ รับรองนะครับว่าโหสมใจอยากเลยนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะเริ่มลุยกันเต็มรูปแบบนะครับทุกท่านอันนี้แค่เพิ่งซอยเข้าซอยแรกเท่านั้นนะทุกคน หินนี่แบบลูกรังนี่เป็นหลุมเป็นบ่อเต็มเลยนะครับทุกท่าน ขี่รถนี่เหนื่อยมากๆเลยนะครับกว่าจะถึงจุดนั้นนะทุกคนนี่ครับดูบรรยากาศโดยรอบนะทุกคน ผมก็ขี่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนกว่าจะถึงนะครับใช้เวลาพักใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ได้บรรยากาศวิถีชาวบ้านนะครับ เหมือนเขาล้าหลังจากเรานะครับประมาณ10ปีได้นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับ หรือเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นโลโก้ไทยหมดนะทุกคนก็เป็นโลโก้แบบสมัยเรา10ปีที่แล้วครับ 10-15 ปีที่แล้วนะครับนี่หมู่บ้านของเขาก็จะมีวัวมีอะไรพวกนี้นะครับเดินตามนะครับไม่มีคนคุมนะครับผมบอกเลยนะฮะเราต้องหลบวัวเขานะครับ <laughs> อันนี้ครับนี่ฮะของฝากเขาประมาณนี้นะทุกคนนี่ แถวบ้านเขาวิ่งกันแบบ ฝุ่นกระจุงกระจายเลยนะฮะ นี่ครับวิวธรรมชาติสวยจริงๆครับทุกท่านเนี่ยเก็บบรรยากาศมาให้ทุกๆท่านได้รับชมรับดูกันนะครับทุกท่านนี่ฮะ ดูครับโอ้โหบ้านเขามีป่ามีเขาสวยงามมากๆครับ
หัวอะ
ทริปของผมก็ไปแก๊งทัวริงกันนะครับทุกคนมีกันประมาณ5คันนะครับ ไปกัน8คนนะครับมันเหมือนกันนะทุกคน คุ้มสุดๆนะครับดูดินแดงดูถนนของเขาครับ เนี่ยครับแล้วผมก็ต้องขี่อย่างนี้นะครับ นี่หมู่บ้านเขาก็จะเป็นรถแทรกเตอร์ซะส่วนใหญ่นะครับใช้ในการเดินทางนะครับ นี่ครับทุกคนดูถนนเห็นไหมฮะ กว่าจะถึงที่พักนี่ เอาเรื่องเลยนะครับที่ที่เราจะไปนะครับเป็นน้ำตกนะครับ โหแบบขี่แบบมันสุดๆนะครับคุ้มจริงๆนะทุกคนทริปนี้นะฮะเป็นทริปสายลุยเลยนะครับเป็น adventure เลยนะครับ นี่ครับดูถนนนะฮะ ยังเป็นดินแดงอยู่เลยนะครับทุกท่าน โอ้โหดูครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับขี่รวมตัวกันไปนะครับ หลบหินหลบฝุ่นกันให้ดีนะทุกคนก็แบบ โอ้โหดูหินนะทุกคน แล้วเลนเขานะครับสลับเลนกับบ้านเรานะทุกคนผมก็ขี่หลงหลายที่แล้วนะครับ <laughs> ของเราวิ่งซ้ายนะครับของเขาต้องวิ่งขวานะฮะ โอ้ขี่แบบหลงกันมากๆเลยนะครับทุกท่าน นี่ครับข้ามสะพานกันไปนะทุกคนนะ ใครมานี่แบบได้เหมือนได้ชาร์จแบตไปในตัวเลยนะครับทำงานเหนื่อยๆนะครับมาเห็นบรรยากาศชนบทแบบนี้นะครับบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้นะฮะ โอ้แบบเห็นแล้วใจฟูเลยนะครับ นี่ครับยานแม่ฮะนี่ GS นะครับ 1,250 นะทุกคนเอายานแม่มาลุยเลยนะครับ ขี่ลุยหินกระจุยกระจายเลยนะฮะ นี่ครับเราก็เจอเด็กๆก็โบกมือบ๊ายบายทักทายกันนะครับตามมารยาทนะทุกคน เด็กๆเขาคงไม่ค่อยเห็นรถมาวิ่งแบบนี้เท่าไหร่นะครับ นี่ครับดูบรรยากาศครับทุกท่าน ยังเป็นดินแดงอยู่เลยฮะ ผมก็พากย์เสียงเพิ่มปรุงแต่งหน่อยนะทุกคนก็ให้บรรยายกันไปนะครับรับฟังกันนะฮะ ถ้าไม่บรรยายเลยมันก็จะเป็นคลิปแบบดื้อๆไม่มีเสียงพูดเสียงจาเลยนะครับเพราะผมก็ ขี่รถอยู่นะครับก็ไม่สามารถมาพูดคอนเทนต์ได้นะครับเหมือนคลิปอื่นๆที่เคยทำกันไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ นี่ครับโอ้โหดูโอ้โหพี่อ๋อเกือบล้มนะครับขี่ไปนะฮะ สุดจริงๆครับงานนี้มันจริงๆครับทุกท่าน นี่ครับหินที่เขาเมื่อกี้นะครับที่เขาเกือบลื่นนะครับหินมันหนานะฮะ แต่หน้าฝนนี่ผมคิดว่าหน้าฝนนี่น่าจะแบบ ขับยากน่าดูนะครับทุกท่านเพราะว่าถนนน่าจะแฉะจะเปียกนะครับอันนี้ขนาดหน้าร้อนนะฮะ ไอ้มันเป็นหน้าหนาวนะฮะอากาศร้อนๆนะฮะก็ มีแต่ฝุ่นนะครับ ถ้าหน้าฝนจะแฉะจะเปียกขนาดไหนครับทุกท่าน นี่ครับบ้านเขาก็ขับกันเต็มกราฟแหละครับฝุ่นกระจุยกระจายหมดนะฮะ เนี่ยเขาก็ขี่เต็มที่ของเขานะฮะ ใครมานะทุกคนชุดเสื้อผ้านี่เตรียมทิ้งได้เลยนะครับเลอะสุดๆนะครับ ดูหมวกกันน็อกของผมนะครับเลอะจนที่ไม่มีให้เลอะแล้วนะครับ เลอะกันทุกคันนะครับฝุ่นแบบติดรถกันแบบเต็มๆเลยนะครับ ดูครับทุกท่าน ฝุ่นแบบสุดๆจริงๆนะครับทุกท่าน
ไอ้อ๋อ กูได้คลิปตอนมึงแถหินด้วยนะ
ที่พักที่แรกนะครับก็แวะรอเพื่อนๆหน่อยนึงนะครับบางคนตามไม่ทันนะครับนี่ฮะ ก็รอพี่ๆเขานะครับก็ไปกันพร้อมกันเกาะกลุ่มกันไปนะครับ เดี๋ยวจะหลงทางนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ เราก็กลุ่มกันเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับ นี่ครับก็จะมีแกนนำนำไปนะทุกคนผมก็มีหน้าที่ตามนะครับตามตูดเข้าไปนะครับ เราจะมีเปิด GPS นำกันไปนะทุกคนขี่เกาะกลุ่มกันไว้นะ นี่ครับโอ้ยแต่มันจริงๆครับทุกท่านรับประกันเลยนะครับใครมีบิ๊กไบค์นะครับมาได้เลยนะครับทริปเที่ยวแบบนี้นะครับสนุกสุดๆเลยนะครับ ยิ่งมากันหลายคันยิ่งมันนะฮะ และต้องเป็นรถ Adventure เท่านั้นนะทุกคนรถเตี้ยๆต่ำๆนี่โดนหินโดนอะไรดี พังหมดเลยนะฮะ ดูครับโอ้โห อันนี้ GS 800นะฮะ สุดๆเลยนะครับทุกท่าน นี่ครับโหเสื้อผ้าเราก็เลอะกันหมดเลยนะครับ ทุกคน เลอะกันแบบไม่มีที่ให้เลอะแล้วนะครับ นี่ครับก็ถึงสามแยกแล้วนะครับ ที่จะไปน้ำตกกันนะครับ ทุกท่าน บรรยากาศดีจริง ๆ เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ มันบรรยากาศบ้านนอกชนบทชนบทนะฮะ นี่ครับทางเข้านะครับเห็นไหมฮะ หินนี่ หินไม่ว่านะครับ เป็นเนินชันอีกนะครับ นี่ครับ ต้องขี่เกาะตูดกันมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเนินชันแบบเอาเรื่องเลยนะครับ ทุกท่าน กว่าจะถึงนี่ขับรถกันเหนื่อยมากๆครับทุกคนแค่ 60 กิโลนี่ใช้เวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะไม่ใช่ถนนลาดยางแบบบ้านเรานะครับ มันเป็นถนนแบบ ดินแดงนะครับ ถนนลูกรังแบบนี้นะครับ บางอันก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ ผมก็ล้มไปเยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่ล้มเลยนะครับ นี่ทริปนี้ก็ล้มแบบเอาเรื่องเลยนะครับ ล้มกันทุกคันนะฮะ ไม่มีใครไม่ล้มนะฮะ นี่ครับบรรยากาศครับสวยสุดๆเลยนะครับ ก่อนเข้าน้ำตกนะครับ แซพะนะทุกคนก็เสียค่าเข้าเขาด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ประมาณ 30,000 กีบนะครับ ประมาณคนละ 50 บาทนะครับ ต่อคนนะครับ สำหรับการเข้า เยี่ยมชมน้ำตกนะครับดูเสื้อผ้านะครับของพวกเรานะครับ เลอะกันทุกคันนะครับ ทุกท่าน อันนี้ก็แวะเข้าห้องน้ำห้องท่ากันก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อนะครับ ทุกท่าน นี่ครับมาเราก็ลุยกันต่อนะครับโหเห็นวิวนะทุกคนแบบ โอ้ยบรรยากาศแบบสวยสุดๆเลยนะครับ ทุกท่าน ดูครับ แล้วก็ลงไปยากด้วยนะครับ
สวย
สำหรับท่านใดที่เอารถยนต์มานะครับ ต้องออฟโรดเท่านั้นนะทุกคนเนี่ยผมล้มจุดนี้แหละครับเนี่ย
สวยมาก
จุดนี้ผมก็ล้มนะฮะ บรรยากาศดีจริงๆครับทุกท่านนี่ครับ
โอ้ยเหี้ยเขาสวย
ดูวิวของเขาครับนี่ครับตรงนี้เลยนะครับที่ผมล้มนะ
ล้ม
เอารถไม่อยู่นะครับรถหนักมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ
เหี้ย
นี่ครับเราก็ขี่กันเข้าไปนะฮะ
สวยจัดไอ้เหี้ยโคตรคุ้ม ว้าว
บรรยากาศสวยสุดๆครับทุกท่าน ใครมาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนี่
โอ้ยจิ๊บ
ผมจะจัดเลยนะครับ
ขนลุก
อันนี้ของผมก็เป็นแผนการเดินทางนะครับ เป็นแผนการเที่ยวนะครับ เตรียมตัวก่อนที่ ท่านใดสนใจที่อยากจะมานะครับ นี่ครับเก็บบรรยากาศเก็บถนนเก็บอะไรมาให้ดูนะครับ ผมก็เก็บดูไว้ของผมเองด้วยนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับ นี่ครับมาเห็นกับตานี่สวยจริงๆนะทุกคนแต่ ข้างๆขยะของเขานะครับ แบบเยอะมากๆนะครับ เหมือนไม่ค่อยมีใครดูแลเท่าไหร่นะครับ นี่ครับมาช่วงมีน้ำพอดีนะทุกคน ช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วงเดือนธันวานะครับ ที่ผมมาเที่ยวกันนะฮะ กลางเดือนนะครับ ดูครับ สวยจริงๆครับทุกท่าน แต่แก๊งผมแก๊งนี้นะครับ ให้พักแป๊บเดียวนะฮะได้ถ่ายคลิปถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆก็ลุยกันต่อเลยนะครับ พักกันไม่เยอะนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเล่นน้ำได้หรือเปล่านะฮะ ก็อยากใจจริงก็อยากเล่นน้ำเหมือนกันนะครับ เดินทางมาไกลครับ เหนื่อยนะฮะ ขับรถไกลกันจริงๆครับ เดี๋ยวพวกผมก็จะลุยกันต่อนะทุกคนก็ ไปขึ้นทางเดิมนะครับ ที่เราลงกันมาเมื่อกี้นะครับ ขึ้นค่อนข้างยากนะทุกคนต้องทรงตัวดีๆนะครับ และรถมันค่อนข้างหนักนะครับ ขับโคตรยากเลยนะครับ ทุกท่าน ขับยากจริงๆนะครับโหรถนี่แบบ เอาบิ๊กไบค์สายทัวริ่งมานะฮะแต่ละคันนะฮะ ขับยากสุดๆครับ อันนี้ก็เป็นรถของผมนะครับ ที่ขี่ขึ้นมานะฮะ โอ้ยล้มแล้วคือเอาไม่อยู่จริงๆครับล้มคือล้มเลยนะฮะ อันนี้ก็พี่ หรือเพื่อนนะฮะเอาเป็นเพื่อนนะครับเพื่อนอ๋อนะฮะ
นี่เขายืนทำเท่เลยเว้ย เดี๋ยวเขายืนทำเท่เลย
เป็น CB 500X นะฮะ นี่ครับแต่ CB 500X
นี่แอคเลยหน้าตาเท่มาเลยหน้าตาเท่มาเลย
เท่าที่เห็นมานะครับขับแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากช่วงล่างไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ จะชนหินกระแทกหินซะเยอะนะครับ อันนี้จะเป็น GS นะครับ 1250 นะครับ อันนี้พี่เขาฝีมือนะครับ ถ้าขับรถมานานแล้วนะครับ ขับคล่องเลยนะฮะ เอารถราคาหลักล้านนะครับมาวิ่งถนนแบบนี้นะครับ เป็นผมเสียดายรถแย่เลยนะครับ <laughs> เอามาลุยๆแบบนี้นะอันนี้ฮะ GS 800 นะครับโอ้โหขี่แบบขึ้นสบายชิวๆเลยนะครับ คนอื่นก็ท่อนกระแท่นพักใหญ่นะครับ นี่ครับน้ำตกที่จะไปต่อไปนะครับ เป็นน้ำตกแซปองนะฮะห่างจากจุดแรกนะครับ 5.4 กิโลเท่านั้นนะครับ
โอ้โหลงกลางลงกลาง ลงกลาง
นี่ครับก็ไม่ไกลนะทุกคนแต่ทางก็โหดเหมือนกันนะครับ
เอาไป
ข้ามสะพานไปนะครับ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ นี่ครับเป็นสะพานไม้นะครับ มีไม้ผุไม้พังด้วยนะครับขับก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ
วิดีโอด้วยเหรอ
นี่ครับบรรยากาศที่เราถ่ายกันไว้นะทุกคน นี่ครับให้ทุกท่านได้ดูนะครับนี่ก่อนมาเดินทางนะทุกคน เอาเรื่องเลยนะครับกว่าจะถึงจุดนี้นะครับ แต่ละจุดนะครับ สุดๆจริงๆนะครับทุกท่าน นี่ครับถ่ายเป็นที่ระทึกนะครับ ที่ระลึกนะฮะ บรรยากาศของเขาสวยจริงๆนะครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
มาให้ดูนะครับก่อนที่จะไปกันต่อนะครับ ในจุดถัดไปนะครับทุกท่าน ไปต่อ
ระวังระวังระวัง โอ้ย เหี้ย อ๋อ
ทางนะครับสำหรับท่านใดหลายๆท่านที่มา
ขี่รถเก่งขึ้นเยอะเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวลาเรายืนแล้วมันให้ตัวได้ระวัง
สวยนะครับก็เอาเรื่องนะครับ ที่ขึ้นเนินนะครับทุกท่านหมวกกันน็อกเสื้ออะไรเลอะไปหมดนะฮะ ไม่มีอะไรที่ไม่เลอะเลยนะครับเลอะทั้งตัวจริงๆนะทุกคน
โอ้ ยสุดยอ
นะฮะมาจากไทยนะครับ
ด
มาถึงลาวปุ๊บ ไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับ
โอ้คู่ด้วยแหมเอ้ย แล้วไม่ขี่มาคู่อ่ะ ไออ๋อมันไม่ยืนอ่ะ อ่ะไอ้อ้อยยืนเย้ ไอ้เหี้ยไอ้แม่งทรงนี่ว่ะทรงเชงอ่ะ นี่ แล้วนี่เขาก็ยอมไม่ได้
ขาดว่ะรถหมดแรงล้มเลย
ยอดไม่ได้เลยอะ
ต้องปล่อยปื๊ด
ขี่เร็วหน่อย
ยกหน้าดิพี่
ยกหน้าหน่อย
เนี่ยเขานิ่มมาเลยอ่ะ
ขี่แรง
เขาง่ายจังวะ
ๆยกหน้าหน่อย ยกหน้าหน่อย
ยกไม่ได้
อ้าว
ตอนชวน
ไอ้จิ๊บมึงเพิ่งคลอดปะเนี่ย
ไม่น่ามาเลย
สภาพแย่มาก
โอ้โหเอาตัวใหญ่มาทำไมนะหกเหลี่ยมอ่ะ
โคก เป็นไงบ้างเราสาว
ปีโอปีเดียว
ไหวไหม
ๆหัวเราเหมือนนี่
พอแล้วหรือยังเหมือนลูกควายอ่ะ
เหมือนเพิ่งคลอดอะหัวพวกเราอะ
เหมือนลูกควายมึง
เปิดเวอร์ชัน
พี่แต้วเซ็กซี่มากค่ะ
หมดบอย
บอกได้คำเดียวว่าหมด
ทำไมพี่
หลังจากที่เราจะออกจากป่าแล้วนะทุกคนที่แรกที่เราจะไปเลยนะครับ หาน้ำดื่มกันนะทุกคนไม่ไหวแล้วนะครับเป๊ปซี่สักขวดก็ยังดีนะทุกคน น้ำเปล่าสักนิดก็ยังได้นะฮะหิวจัดๆเลยนะครับขับรถมาทั้งทางนะครับไม่มีอะไรให้กินเลยนะครับพี่ก็บอกว่าทางดีมีเซเว่นนะครับ <laughs> โดนพี่ต้มนะกว่าจะถึงนะทุกคน
กี่ปีเดินกัน
นี่ครับไปหาน้ำเลยนะทุกคนนะฮะรีบออกกันเลยนะครับอย่างด่วนเลยนะครับ สถานที่หายากจริงๆนะครับ ร้านค้าก็มีน้อยนะทุกคนนะครับมันอยู่ในป่านะครับ นี่ครับเราเจอแล้วนะครับน้ำดื่มนะทุกคน ราคาเขาไม่แพงเลยนะครับแต่ละอย่างแต่ละบาทนะทุกคน ขายถูกมากๆนะทุกคนนะฮะโลโก้ของเขาสินค้าของเขาทุกๆอย่างนะครับเหมือนเป็นสินค้าไทยสมัยก่อนนะครับ เราจอดพักกันเลยนะฮะ เหนื่อยกันทั้งทางแล้วนะครับทุกท่าน นี่ครับมาครบแล้วนะครับ
เมื่อกี้ตาเหลืองๆจะหมอบแล้ว
โอ้โหของจริงว่ะคนนี้ ไหนบุหรี่
บุหรี่ซอง 13 14 บาท
โอ้โห 14 บาทโลโก้ไทยอันเก่านี่
ใช้แบบรวยๆหน่อย
โลโก้ไทย
13 บาท นู่นเขายังหยิบหนมไม่หยุดเลยน่ะกูจะจ่ายให้ไม่ต้องจ่ายแล้ว
สุดยอด ป่องเท่าไหร่เนี่ย
เรา
25,000 25,000
25,000 30 กว่าบาทเองอะ
หลังจากที่เรานะครับดื่มน้ำเติมพลังกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มุ่งหน้าเดินทางกลับนะครับ สู่ในเมืองนะทุกคน เป็นบางซีนะครับ เป็นลาวใต้นะครับที่ผมมาเที่ยวกันนะครับ ฝุ่นก็เช่นเคยนะครับลุงตุงนางเลยนะครับขามาเป็นยังไงนะครับขากลับอย่างนั้นเลยนะครับทุกท่าน คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับดีๆให้สำหรับใครหลายๆท่านนะครับที่มาเที่ยวกันนะทุกคน ก็จะได้เตรียมตัวนะครับโอ้โหดูนี่ผมขี่ตามรถ10 ล้อนะครับฝุ่นแบบฟุ้งกระจายมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรถส่งกล้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะนี่ เป็นรถบรรทุกกล้วยนะครับเห็นที่ร้านค้าเมื่อกี้เขาบอกนะครับเป็นรถกล้วยเพราะว่า ส่งออกชายแดนนะครับส่งไปประเทศจีนนะครับจีนก็ซื้อที่มาปลูก
เบาเบา
เช่าที่ของเรานะครับแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกอะไรนะปลูกทุเรียนยังมีเลยนะครับผมเห็นทุเรียนเป็นพันไร่เลยนะครับ
เบามันมีหิน
ระหว่างทางที่ผมขี่มากันนะครับ นี่ครับเราก็ขี่รถเข้าเมืองกันนะครับผม ระหว่างทางนะครับก็แวะเจอเด็กๆน้องๆนะครับเขาก็แวะทักทายกันตลอดทางนะครับโบกมือบ๊ายบายนะครับขามาบ๊ายบายขากลับก็บ๊ายบายนะครับ <coughs> นี่ครับน้องๆน่าจะเรียนแถวๆนี้นะครับเลิกเรียนกัน เป็นแถวเลยนะครับมีเดินกลับบ้านกันนะครับ เป็นอารมณ์โบราณสมัยก่อนนะครับนี่ <laughs> สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ประชาชนของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถแทรกเตอร์นะครับ โบกมือทักทายกันไปนะครับ นี่ครับเรามุ่งหน้ากลับกันแล้วนะครับทุกท่าน บรรยากาศสวยจริงๆครับเป็นธรรมชาตินะครับทุกคน มาหน้าหนาวนี่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับถ้าหน้าร้อนนี่ไม่น่าไหวนะหน้าฝนก็น่าจะเอาเรื่องนะครับ นี่ผมบิดขึ้นมาเลยนะครับทุกท่าน <coughs> ฝุ่นกระจุงกระจายเลยนะครับตอนแรกจอดชะลอพี่เขาแล้วนะครับล้มไปรอบหนึ่งนะ ก็เลยต้องอัดเต็มนะฮะ ขึ้นเนินนี่ชะลอชะลอกันนะฮะล้มแน่นอนนะครับทุกท่าน ไม่เหลือนะฮะ ลุยกันสุดๆครับมันจริงๆครับงานนี้ ได้ใช้รถเต็มที่นะครับ
หนียังอ่ะ
ไปไหนอ่ะ เฮ้ยกระเป๋าไอ้นี่ดีออด้วยนะ
ขอบใจ
บ้านอยุใสนะ ทางพูด พูด พูด โอ้บายบาย
ด้วย
ด้วย
เราก็จะใกล้ถึงเส้นทางเดิมแล้วนะครับที่เรามาตอนแรกนะทุกคนนี่นะครับคือถนนตอนแรกที่เรามาเลยนะครับตัดถนนดำมานิดนึงนะครับก็จะเป็นถนนลูกรังนะครับผมเก็บทุกหลุมนะครับขากลับนะหมดแรงที่จะหลบแล้วนะครับทุกท่าน โอ้ สุดจริงๆครับ เราก็ประสบพบเจอปัญหานะครับทุกท่านยางแบนยางรั่วเป็นธรรมดานะทุกคน ใครที่เดินทางมาไกลๆอย่างนี้นะครับเตรียมอุปกรณ์นะครับทำให้พร้อมนะทุกคน
เห็นมีอูอยู่ข้างหลังอ่ะ
ผมก็เตรียมยางมาให้พี่เขานะครับยางพี่เขารั่วนะครับดีนะครับใช้ยางล้อเบอร์เดียวกันนะฮะ
ถ้าเราฉีดอย่างเงี้ยน้ำราด
เช็คลมเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเดินทางต่อไปนะครับ เติมน้ำมันฉีดโซ่นะครับ มาถึงงานนี้ก็หิวกันสุดๆแล้วนะครับทุกท่าน
เอาทำ
อร่อยเฉย อร่อยเฉย อะไรเนี่ยมึงกินอะไรเนี่ยหรอ
พริกไทย
พริกไทยกับเกลือจิ้มแหนม
แหนม
ใครจะกินไข่กูมาวะ
ไข่ต้มสาบานเนาะเดี๋ยวดูดิอุ้ย
ไข่ข้าว
ไหนไหนซองไปไหนแล้ว
ด้วย
อร่อย
หอม
พรุ่งนี้จะฟักแล้วนั่นน่ะ
วัน
นี้โดนเอามาย่าง
มา
กูสักกูบาปเลย
เยี่ยพริกไทยเกลือกินกับแหนมโหลิ้นดีด้วยกูจะหลุด
เดินริมโขงชิวๆไม่มีค่ะกินหมดเลยอ่ะ
อุ้ยพี่เกียร์อย่าเพิ่ง เอากัดกัด รออุ้ย
ไอ้นี่พุ่งเลยอ่ะ
ถึงเวลาพักผ่อนเข้าเมืองกันแล้วนะครับหาโรงแรมนอนกันนะทุกคน ยังไงฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะหาคลิปคอนเทนต์สนุกๆมาทำให้ชมเรื่อยๆนะทุกคนมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนก็จะทำเก็บไว้ให้นะครับเป็นแนวทางนะครับในการเดินทางนะครับในการเตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะมาเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับทุกท่าน วันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับทุกท่าน การท่องเที่ยวลาวใต้นะครับทริปนี้สนุกมากๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ